สวัสดีครับนี่ก็ เกมซ้อมที่สนามเขียวนะครับทีมชาติญี่ปุ่นครับ กับ นักตะกร้อชุมชนครับ ก็ชุมชนในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200ปีครับ ทีมนี้เป็นทีมชาติผู้หญิงญี่ปุ่นครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปครับ
ลังเลลังเลลังเล
ตอนนี้ก็จะมี
ทั้งจะหยอดทั้งจะ
พิรุษป๋าวง น้องเบิร์ดครับ
11 10
แบกดีนะครับ นี่
You double double นี่ can either no ฮะ power can point 11 all
12 เท่า เสิร์ฟไป ลูกนี้ออกครับ
เอา little bit
13 12
12 11ครับ
อ๋อ12 11
12 11
ส่งนี้ครึ่งรอบออกไปครับลูกนี้
มันไม่ชง โมแมนเดี๋ยวมาเข้าใจซีซัน 11 13
อ้าวเสิร์ฟได้กินอยู่ครับเอาพอได้กิน
ฮะ Power little bit 70% 13 12
ปั๊บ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 ลนลนลน
โอ้ยเจแปน Power little bit 70% 13 all
ปล่อยครับ เอา
เฮ้ย เจแปน
นี่ครับตัวทำ200 ปีครับพี่รุตนะครับผมติดบล็อกไปทีหนึ่งครับ
Match point.
14
13-14.
อัดอย่างเดียวป๋า อัดอย่างเดียวเร็ว
อยู่ครับ ส่งไกลไปหน่อยลูกส่งไกลไปโอ้
เจสิแทน
นี่เป็นเซตที่3นะครับ เมื่อกี้2เซตก็200
ตามสมัครนะครับ
ปีชนะไปครับผม
ขอตัวอย่างนี้เหรอ
ก็
เจ้าสอบมันจะ
เออ
3 โมงแล้ว
เอาแค่นี้เอาแค่นี้
ได้ลินนะครับโอเค
เออสุโขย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 
เฮ้ย